สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการดูเรื่องราวความรักทั้ง 12 ราศีในเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นั่นเองค่ะและคลิปนี้เป็นของชาวราศีมีนนะคะชาวราศีมีนของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึง 14 เมษายนซึ่งอลิสใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทยใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตกค่ะลองปรับฟังปรับใช้แล้วลองรู้สึกว่าอันไหนที่อลิสพูดตัวตนของคุณได้ตรงประเด็นมากที่สุดให้ยึดเป็นราศีนั้นก็พอนะคะ มาดูกันนะวันนี้ใช้ในตัวของบอสซ่าทาโร่ในการทำนายนะคะแล้วก็ ชาวราศีมีนก็เป็นชาวราศีธาตุน้ำด้วยนะคะขอเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยนะจ๊ะนี่มันเดือนอะไรเนี่ยเดือนพฤศจิกาใช่ไหมปลายปีแล้วเนาะก็ยังโสดเนาะ ก็ยังโสดก็คงต้องถามตัวเองเนาะว่ายังจะโสดให้มันครบปีไปเลยก็ได้นะมันจะได้จบๆไป <laughs> นะคะแต่ไม่เป็นไรอลิสจะดูเรื่องของสาเหตุนิดนึงละกันมาดูก่อนว่าเหตุที่คุณยังโสดอยู่หรือคุณอาจจะยังต้องโสดอีกในเดือนพฤศจิกายนมีเหตุผลอะไรบ้างในเดือนนี้นะคะเดือนพฤศจิกายนชาวราศีมีนนะคะค่อนข้างมีมุมมองหรือทัศนคติความรักแบบอลิสต้องบอกว่าคือถ้าทำให้ลำบากก็คืออย่ามายุ่งกับฉันน่ะคืออลิสรู้สึกว่าชาวราศีมีนไม่ต้องการความรักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรขนาดนั้นฉันต้องการความรักที่หนึ่งคือเข้าใจแล้วก็ไปด้วยกันได้อะไรประมาณนี้โดยที่พอมันเป็นเรื่องของการแบบ เหมือนมุมมองคุณจะกลัวความรักในฟีลแบบ เราจะพูดไงดีอะคือคุณกลัวนะคุณอาจจะดื้อหรือต้านในความคิดอยู่ตอนฟังกับอลิสว่าคุณไม่ได้กลัวความรักแต่อลิสรู้สึกว่า คุณกลัวความรักอะ สาเหตุที่คุณจะไม่มีแฟนก็เพราะกลัว กลัวแต่ก็ทำเป็นเหมือนไม่กลัว อะไรวะ <laughs> อะไรวะ แล้วฉันจะพูดไงกับเธอดีเนี่ยชาวราศีมีนเอาเป็นว่า ก็ถ้ากลัวก็อาจจะยังไม่ได้สละโสดละกันนะคะแต่ว่าถ้ารู้สึกมีความกล้าถ้ากล้าต้องกล้าแบบจริงใจกล้าแบบซื่อสัตย์กับตัวเองดีกว่าความรักมันคือความทั้งซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ตัวกับคนที่เราไปชอบหรืออยากจะ something ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเรามองว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ชาวราศีมีนจะเปิดใจคือยังเปิดใจอยู่แหละอย่างที่บอกแหละว่าดื้อด้านอยู่นะกลัวด้วยแต่ก็ยังแบบว่ายังปากยังบอกว่ายังอยากมีอ่ะแต่จริงๆแล้วพอทำไปหรือว่ามีใครเข้ามาหรือมุมมองความรักก็คือแบบตรรกะเยอะอายเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีเสียงมีการดูดเสียงด้วยนิดนึงนะคะก็เลยตรรกะเยอะอะไรเงี้ยก็เลยบวกไปเรื่องของเหตุผลเยอะเกินไปนะคะความรักไม่เป็นธรรมชาติก็เลยเป็นสาเหตุในเรื่องของความโสดของชาวมีนได้ แต่ถ้าเรามองว่าเสน่ห์ดึงดูดอะมีไหมในเดือนนี้เนาะตัดเรื่องของสาเหตุความโสดคุณอาจจะบอกว่างั้นฉันจะเป็นแบบทำดื้อเลยดื้อกับอลิสไปเลยว่ามึงไม่แม่นอะไรอย่างนี้เนาะในเรื่องของความคิดที่พูดตะกี้กรุณาช่วยต้านด้วยนิดนึงนะคะว่าตอนที่อ่านใบแรกเนี่ยอย่าเป็นแบบนั้นเพราะมันคือสาเหตุ แต่เรามองว่าตัวเสน่ห์มันทำงานเดือนนี้พฤศจิกายนคุณทำงานได้ดีมากเลยนะเรื่องมุมมองของความรักหรือเรื่องของคนที่จะเข้ามาหาแต่ลิต้องบอกว่าคุณเหมาะกับ ถ้าไม่เด็กกว่าก็แก่กว่าไปเลยแต่คนที่ไล่เลี่ยกันประมาณปี2ปีอะไรเงี้ยลิคิดว่าไม่เหมาะกับคุณเลยคนที่เป็นอารมณ์เพื่อนไม่เหมาะกับคุณต้องเป็นคนที่แตกต่างกับคุณบอกแล้วไม่เด็กกว่าก็แก่กว่าไปเลยแล้วเสน่ห์คุณก็ไปดึงแบบนั้นๆเข้ามาด้วยนะดึงในเรื่องของแก่กว่าเด็กกว่าเข้ามาส่วนใครที่กำลังแอบชอบอยู่แบบ ก็แบบมองเขาอยู่อะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่กล้าสารภาพรักอะไรเงี้ยเกิดความกลัวในใจอะไรต่างๆมากมายเสน่ห์ของคุณถ้าเขาเป็นคนแก่กว่าและเด็กกว่าต้องบอกเลยว่าคุณจะมีอิทธิพลกับเขาคุณสามารถดึงเสน่ห์ของคุณอะไปดึงความรู้สึกของเขาออกมาได้นั้นดังนั้นชาวมีนค่ะถ้าคุณต้องการที่จะมีความรักแล้วถ้าคุณต้องการจะไฟแล้ว ลุกขึ้นมาค่ะเพราะนั่งเฉยๆก็คือไม่ได้นะชาวมีนก็ออกล่าด้วยแต่ชาวมีนบางกลุ่มออกล่าไปแต่ล่าด้วยตรรกะไงล่าด้วยแบบคิดเยอะคิดแยะแล้วก็บางทีแล้วก็ไอ้นั่นไม่ดีไอ้นั่นไม่ได้ก็ไม่โอเคอลิสรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับคุณเลยก็ได้คุณอาจจะเบรกของอีกเดือนนึงไปก็ได้หรือว่าปีนี้กูขอโสดไปเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปมองปีหน้าใหม่แล้วแต่ชาวมีนจะปรารถนานั่นเองนะคะอ่ะอันนี้คือเสน่ห์ที่จะดึงดูดคนเข้ามาเนาะแล้วก็เสน่ห์คุณ ที่จะทำงานด้วยแต่เรารู้สึกว่าเดือนนี้ มันมีนิดนึงว่าโอเคมีคนเข้ามามีอะไรสักอย่าง อย่างที่บอกตรรกะมันทำงานหรือว่าเรื่องของอดีตดีกว่าเนาะหรือเป็นการเขาเรียกอะไรนะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเกิดขึ้นสำหรับคนโสดชาวราศีมีนที่อาจกำลังกิ๊กกิ๊กกักกักแอบรักแอบชอบมีตัวละครเบาๆโดยที่ยังไม่ได้แบบว่าคอมมิตเมนต์กันน่ะ ก็จะมีความแบบอะไรรู้สึกว่ามีการเปรียบเทียบเนาะหรือเหตุการณ์มันมีอะไรที่ซับซ้อน ทับซ้อนเข้ามา ทับซ้อนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเฮ้ยมันต้องเหมือนแบบสถานการณ์ความรักครั้งเก่าที่เราเคยเจอแล้วเราเจ็บช้ำน้ำใจแน่ๆเลยคือเขาเรียกว่าตัวความเชื่อหรือตัวประสบการณ์เนี่ยมันมาแบบปึ้งใส่คุณทำให้เป็นแบบ กำแพงอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาเลยจากที่ที่บอกว่าเสน่ห์มันทำงานแล้วมีคนเข้ามาด้วยใช่ไหมแต่ว่ามันมีเรื่องเนี้ยมันปึ้งขึ้นมาดังนั้นอ่ะก็ไม่แปลกเลยที่เดือนนี้อาจจะแบบว่าอาจจะอยู่กับตัวเองอยู่เงียบๆคือถ้ายังกลัวถ้ายังไม่กล้าก็คือก็อยู่กับตัวเองไปก่อนถามว่าเดือนนี้มีอะไรที่จะโดดเด่นนอกจากความรักไหมอลิต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของหน้าที่การงานของคุณเหมือนกันนะเพราะว่าใบสุดท้ายเขาบอกมาดูสิการเปลี่ยนแปลงของเดือนพฤศจิกายนก็ขำดีเนาะชาวมีนเนาะไม่รู้ว่าชาวมีนบางคนย้ายงานหรือลาออกจากงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบดูยื่นใบซองขาวเลยสำหรับเดือนพฤศจิกายนเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องอื่นดีกว่าอลิต้องบอกว่า ใบนี้มันเป็นใบเลยเรื่องที่การสรุปประมวลผลเรื่องของความรักใช่ไหมคะของชาวราศีมีนที่โสดอยู่แต่อลิรู้สึกว่าสิ่งที่เขาดึงมาพูดเนี่ยมันเป็นดึงเรื่องของ ขนาดเรื่องอะถ้าคุณอยากจะมีแฟนอะคุณยังกลัวได้ขนาดนี้เหมือนกันถ้าคุณย้อนไปว่าเรื่องความรักคือเหมือนเรื่องงานที่คุณกำลังแบบคุณอยากออกจากงานนี้เพื่อจะไปเริ่มกับงานใหม่มันก็เหมือนกันว่าถ้าคุณตั้งใจจะมีความรักคุณก็ต้องทิ้งเรื่องเดิมเรื่องเก่าออกไปก่อนถ้าเรื่องเก่ามันยังไม่จบไปยังแบบยังคาราคาซังกับจิตใจหัวใจของคุณอะเวลาคุณไปเจอรักครั้งใหม่มันก็เป็นเหมือน toxic ให้กับเขาไปดังนั้นเรามองว่าเคลียร์ใจตัวเองให้ดีชาวมีนจริงๆแล้วมีคู่ได้ไหมมีแต่เดือนนี้อลิคิดว่าไปเคลียร์ตัวเองดีกว่าปะเคลียร์ตัวเองไปนั่งคุยกับตัวเองก็ได้แบบฟังอลิสเสร็จแล้วก็หยุดก่อนแล้วก็นั่งคุยกับตัวเองว่า ถ้าแบบความรักมันยังไม่พร้อมอ่ะไปเอาเรื่องอื่นก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเราพร้อมที่จะมีความรักแล้วเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างลองทบทวนตัวเองดูอีกทีละกันสำหรับคนโสดชาวราศีเมียน <laughs> แม่เตือนแล้วนะแม่เตือนแล้วนะแม่ลิ้นพันแล้วหนึ่งนะโอเคไปต่อนะสำหรับคนที่มีตัวละครดีลอยู่คุยอยู่หรือว่ารักซ้อนซ่อนเงื่อนหรืออยู่ในตำแหน่งมือที่3หรือเป็นสามีภรรยาหรือเป็นแฟนกันอ่ะเอาที่มันมีตัวละครชัดเจนนั่นแหละค่ะมาฟังตัวนี้นิดนึงนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวละครของคุณค่ะที่ผ่านมาตุลากันยาอะไรหรือจนมาถึงเนี่ยตอนที่คุณนั่งฟังอยู่เนี่ยสถานการณ์อดีตนะอลิต้องบอกว่ามีนเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าค่อนข้างรีแลกซ์แหละอลิรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ช่วงเนี้ยไม่ได้ยึดติดกับอะไรมากๆชาวมีนอยู่กับความสัมพันธ์ที่แบบถ้าสบายใจก็ดีเลยถ้าไม่สบายใจก็ ช่างเธอเธอจะไม่สบายใจก็ปล่อยเธอไปแต่ฉันจะสบายใจไปก่อนเขาเรียกว่ามันก็เป็นมุมของแบบชาวมีนแบบอยู่กับตัวเองแล้วอยู่กับสังคมตัวเองมากกว่าด้วยนะแล้วก็ตัวความรักก็คือแฟนอะแฟนที่ชาวราศีมีนรู้สึกว่าปรารถนามากที่สุดคือคนที่เขาเรียกว่า support เป็นเหมือนเพื่อนกันได้เนาะไม่ว่าสถานะจะแตกต่างจะแก่กว่าเด็กกว่าอลินไม่สนนะอลินไม่ขอพูดเรื่องนั้นแต่อลินรู้สึกว่ามีนเองต้องการคน support ในด้านของแบบ feeling อะ feeling ที่ ฉันเหนื่อยแล้วเธอก็ปลอบฉันฉันสนุกเธอก็สนุกไปกับฉันอะไรประมาณนั้นเลยก็สถานการณ์มันก็มาถือว่าโอเคนะแต่ว่าชาวมีนที่คบกับชาวราศีธาตุน้ำเดียวกันเนาะกรกฎหรือตัวของพิจิกด้วยอันนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะมีความติดหรือเป็นการที่ชาวมีนเองก็จับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกช่วงนี้ด้วยหรือว่ารักตัวเองมากๆอยู่กับตัวเองมากๆจนบางทีก็เลยเกิดการละเลยไปสำหรับธาตุน้ำที่เขาธาตุน้ำเหมือนกันนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็เลยเป็น นะคะเรามองว่าก็คงต้องเหมือนแบบ รักษาจุดร่วมสงวนจุดต่างนะคะสำหรับความสัมพันธ์ชาวมีนไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะถ้าคุณยังอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถจะเปิดตัวได้คุณอยู่สถานะที่ผิดที่ผิดทางอยู่คุณก็ต้องรักษาจุดร่วมของคุณคือคุณจะยอมเจ็บอยู่ตรงนี้ต่อไปก็ได้มันแล้วแต่คุณแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการความชัดเจนคุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณทำใจได้ ไหมพอไหมคือแบบ ดูจิตใจตัวเองให้ได้เยอะที่สุดนะคะแล้วคืออะไรที่มันไม่ดีนะถ้ายิ่งเป็นผัวขอโทษนะคะสามีภรรยานะคะสามีภรรยากันอะอลิรู้สึกว่าการรักษาจุดร่วมสงวนจุดต่างสำคัญมากในเดือนนี้เพราะว่าบางทีแล้วการเป็นตัวเองอ่ะมันไม่ผิดเลยแต่ว่าเมื่อมันมากเกินไปมันกลายเป็นแบบสิ่งที่จะเกิดขึ้นเยอะมากที่สุดในเดือนพฤศจิกายนก็ขอให้มันไม่เกิดขึ้นละกันเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้อยากแม่นเรื่องแบบนี้อ่ะไม่อยากพูดแบบว่ามันตรงประเด็นแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอลิสมองว่าคุณได้ฟังแล้วอ่ะให้คุณไปตั้งรับแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมากกว่านะคะทีนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือการอยู่ร่วมกันเนาะอย่างที่ลิศบอกเลยว่าปัญหาจุดร่วมสงวนจุดต่างอะไรพวกนี้ความแตกต่างมันไม่ได้ผิดแต่ว่าบางทีแล้ว การละเลยอ่ะอันนั้นมากไป คือคุณจะเป็นตัวเองก็ได้คุณจะอยู่ในโลกของตัวเองก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอยู่ในสถานะของคำว่าครอบครัวแล้วหรืออยู่ในเรื่องของความรักแล้วก็มีอีกคนนึงที่คุณจะต้องดูแล อันนี้ต้องบอกว่าคุณต้อง 50-50 คุณต้อง balance ให้ได้เพราะปัญหาของคุณชาวราศีมีนอาจจะ balance ไม่ได้ด้วยนะคะแล้วก็เกิดเป็นภาวะอารมณ์ในความแบบจิตใจที่เขาเรียกความคาดหวังแหละเพราะตัวปัญหาเรามองว่า ความปัญหาคือความสมดุลดีกว่าปัญหาคือหน้าที่นะคะคือไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองกันนะตอนนี้คุณอยู่ในสถานะจีบกันอยู่แต่คุณไม่รู้หน้าที่ของคนจีบอะคุณไปเป็นแบบพยายาม เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ให้เกียรติเขาอะไรเงี้ยก็เป็นปัญหาได้ดังนั้นระวังเรื่องนี้ละกัน มีหน้าที่ของตัวเองไปทำหน้าที่ของตัวเองไปไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ให้อยู่ในจุดนั้นไปก่อนเพราะว่าถ้าคุณทำอะไรที่มันมากเกินไปตอนนี้เกิดเป็นปัญหาแล้วก็เกิดเป็นภาวะอารมณ์ได้เพราะสุดท้ายแล้วไพ่เขาแนะนำไว้เลยว่าชาวราศีมีนที่มีความสัมพันธ์นะคะมันคือการเรียนรู้มันเป็นช่วงแห่งการเรียนรู้นะคะของกันและกันเนาะทั้งตัวคนรักทั้งตัวของชาวมีนเองหรือแม้แต่ตัวของสถานการณ์ความสัมพันธ์มันมีหลายเรื่องที่คุณจะต้องเจอคุณจะมาแบบขอจีรังแบบ forever ไม่ได้มัน forever ได้ยังไงในเมื่อมันแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเด้ออารมณ์คุณยังสวิงได้เลยคุณจะมาขอความแบบให้เขาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมทำไมเขาไม่รักเราเหมือนเดิมมันเป็นไม่เป็นไปไม่ได้คุณต้องเชื่อเรื่องนี้ก่อนนะมันเป็นไปไม่ได้กับคำว่าเหมือนเดิมวันนี้คุณยังแก่ขึ้นในทุกๆวันวันนี้คุณยังแบบว่าอารมณ์เสียได้พรุ่งนี้คุณอาจจะหัวเราะได้ดังนั้นอะ เวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นคือให้อยู่กับปัจจุบันมากที่สุดแล้วชาวราศีมีนจะผ่านพ้นกับวิกฤตนะคะที่อลิสพูดไปไม่ว่าจะเป็นคนโสดและคนมีคู่นะยังไงเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย